หรือจะ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ดึงไปตรงนู้นจนได้
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงาคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึง
มองดา
มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา
ว ฝันของเรา
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง และบ่อยครั้งก็
ครั้งก็ทำให้เหงา
คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ
คิดถึง
เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี
เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกที
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง อยาก
คู่นี้ก็เหมาะกันดีเนาะ
คิดถึงเธอ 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 คิดถึงเธอ
สวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เคยเจอกันจริง ๆ ด้วย
เคยเจอกันจริงๆครับ
งานอะไรกัน
เป็นงานแข่งกีฬาครับของช่อง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าผมประทับใจน้องเขามากคือ
ครับ
เราไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ว่าน้องก็แบบเห็นผมครั้งแรกก็พี่กันสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
น่ารักมากครับ
อ๋อน่ารักน่ารักจริ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
งๆคุณดูเขินนะฮะวันนี้
ไม่ครับปกติเลย
จริงฮะ
ครับเขินแล้วครับผม
และคิดไหมว่าตอนที่ทายจะมีชื่อของกันนภัทรอยู่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ ชื่อแต่ละชื่อที่หนูพูดไปก็คือ
ก็คือไปคนละทางกันหมด
ไม่ใกล้เคียง
เดี๋ยว
เลย
เลย
เดี๋ยวนะ ขอถามหน่อย งูเล็กคืออะไร
เนี่ยกำลังจะไล่คำใบ้เลย
เออไล่กันไล่ข้อแรกเลย
อ่า
ไอรอนแมน
ชอบ Iron Man ครับก็สะสมสะสมโมเดล
โอเคเสื้อนี้ผมว่ามันกว้างเนาะเพราะว่า
กว้างมาก
อะไรเงี้ย
คนชอบเยอะ
รูปของพี่กรณ์ณรงค์เดช
คุณกรณ์
พี่กรณ์ณรงค์เดชเคยประกวด เค พี เอ็น ครับ สมัยอายุ เก้า ขวบ แล้วก็ได้นักร้องนักร้องเยาวชนดีเด่นแห่งประเทศไทย
โอ้โห เต้ยจรินพร
เป็นนางเอก เอ็ม วี คนแรกของผมครับ
นั่นไง
เพลงระยะทำใจ
นั่นไงคิดแล้ว และสุดท้ายงูครับ
อสรพิษครับ ก็อยู่ในแก๊งอสรพิษ
อ๋
อ๋อ
กันริตโน
อ
เป็นแก๊งอสรพิษคือชื่อแก๊งของเขา
คือผมมาอยู่ข้างหน้าผมก็ว่าตื่นเต้นแล้วนะ แต่คือข้างหลังนี่คือแบบ เฮ้ยทำไงดีวะ
มันแบบเออมันจะแบบอย่างนี้ใช่ไหม feel แบบยังไงดีวะเออ
ใช่แล้วตอนหันหลังมาจะทำท่าไหนให้เขาแบบว่าไม่ผิดหวังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แต่ตอนนี้คุณสองคนยืนด้วยกันก็ดูดีนะคะ
พี่เชียร์ชงเก่งนะคะ
ครับผม
โอเค
ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกัน เพราะว่ารอบที่แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็ติดตามผลงานอยู่นะคะแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ
ใช่ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโหดีใจมากครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ติดตามผลงานน้องอยู่ครับ น้องสวยมากแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดครับ
นี่
เป็นนางงามที่ผมชื่นชอบแล้วก็คือไม่ใช่น่ารักแค่แค่ภายนอกครับคือรู้เลยว่าแบบเป็นคนอัธยาศัยดีมาก
ครับ
คือแม้กระทั่งเจอกันครั้งแรกแบบเออรู้ว่าเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังสวัสดีทุกคนเป็นมารยาทที่แบบชื่นชมครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ประทับใจแหละแต่น้องน่า
ประทับใ
ใช่
รัก
จ
ประทับใจครับประทับใจครับ
คือตอนที่น้องประกวดพวกเราก็เชียร์กันหมดจริงๆถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือความภูมิใจของพวกเราทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
เลยนะครับ
เขาคือเขาคือ Miss Universe ของเรา
อ่ะ ถูกถูกต้อง เดี๋ยวให้ฝากผลงานทั้งคู่เลยครับอแมนด้าตอนนี้ติดตามอะไรอแมนด้าได้บ้างครับ
ก็สามารถติดตามโซเชียลมีเดียของด้าได้เลยนะคะ
ครับ
Facebook Instagram แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยค่ะ แล้ว Amanda Obdam เลยค่ะ
อ่า โอเค ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ของกันแล้วครับ
ครับก็ติดตาม Instagram นะครับผมแล้วก็มี YouTube ด้วยเหมือนกันครับกันนภัทรครับผมเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงกับทาง Love Is ด้วยครับ
โอ้ยโอเค คู่แรกทายผิดครับแฟล